ไล่ตีบอสเอาไหม หาแบบ พูดถึงหาแบบเล่นดีกว่าวะ
สิ่งเดียวที่ฉันต้องการก็คือเธอต้องการ
ตังค์คืนแม่
<laughs> ใช่ครับ
เบื่อว่ะ
ตังหายเด้อ ไม่เขายังไม่โอเคเลย
ไม่คือจะมาเติมโรบัคเราก็ไม่ได้เติมงอมอ่ะ
แล้วก็งอม เอาตังเขาไหมล่ะ
เนี่ย ต่อให้ไม่เติมไม่ก็ต้อง120 บาท อืม120 บาทนี่แดกข้าวได้สองจานเลยนะ
ใช่ อะไร มันไปไหนกันนะ แต่เขาก็เครียด
อืม
อย่างงอมครับโอ้นะลา อุ้ย
อืม
ตั้งใจเย็น นะ ก็ต้องรอ รอครับ โอ้นะครับเด็กอ้วนโอ้นะครับ กันก่อนนะอย่าคิดอะไรมากเข้าใจไหม แล้วของน้องกาย เข้าใจไหมคะ
อืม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 
โอ้นะกันก่อนนะ กันก่อนนะครับ
งอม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 
ไม่เอาครับไม่เอา
เคยทำอะไร
เขากำลังอัดคลิปเดดบายอยู่ไง ตอนนี้เนี่ยงอม เขาอัดอยู่เนี่ยตอนเนี้ยไม่เป็นไรกัดกอดโอนะ
ทำอะไรกันมี
อ๋อคุยกันจ้ะลูก มีเขางอม มีเขางอมเรื่องอะไรเนี่ย ไม่ใช่เหมือนเนี่ย
เรื่องอะไร
เรื่อง เรื่องธนาคารเขาไม่มีอะไร เรื่องธนาคารใช่เขางอม
อ๋อ ไอแมปปลูกผักหนูงงกับกิจกรรมใหม่มัน
อืม
กิจกรรมใหม่มันต้องทำไงอ่ะป้าในแมปปลูกผักอ่ะ
ไปไม่รู้เลย
อะไร
มีรู้ไหม แมปปลูกผักอะกิจกรรมใหม่ต้องทำไง
กิจกรรมอะไร
ทั้งไอไดโนเสาร์ไอที่มันเป็นช่างก่อสร้างอ่ะ
โอ้ยไม่รู้ยังไม่ได้ท
แล้วไอที่ขายไข่อ่ะทำไง
ำขายไข่อะไรวะ
ไอที่มีได้กลายพันธุ์น่ะทำไง
ฮะ
ที่สัตว์มีกลายพันธุ์อ่ะทำไง
ก็เอาสัตว์เวล50ไปใส่ตู้ไง
เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนมีไหมให้เวลาสิ เมื่อคืนหนูเล่นแบบผีตีหนึ่งโคตรน่ากลัว
มาเล่นคนเดียวเหรอ
โอ้ยงอมว่ะ
ใช่ ลองไปเล่นดูโคตรน่ากลัว หลังจากนั้นก็ไม่เล่นละ ออกละ
เออ
เป็นไรมี อุ้ยออกก่อนออกก่อนออกก่อนอยู่เซิร์ฟมีไม่ได้
C A แครอทเขียนไงนะ C A R เหรอ
C C A R R ปะ
O T ป่ะ
ไม่รู้อ่ะ น่าจะ
โอ้ยเขียไปมัวตัวเสื้อตัวเหล็กเลย
ไอ้บอสฟาร์มโหดเมื่อคืน ฟาร์มหญ้ามาได้4,000กว่า
โอ้ยเบื่อว่ะ
ไอ้บอสโหดตอนนี้ฟาร์มหญ้าได้ 4,000กว่า
โอ้ ย
ตอนนี้มีเขาน้อยอยู่นี่
กูจะแดกหัวมึงแล้วไอ้บอส
เอ้าบอสเกี่ยวอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ย
ไม่มีเขาก็อารมณ์เสียอยู่
ไม่เร็วสิ่งที่อะไรกูคือกูจะเติม Robux ไงแล้วคือธนาคารมันเข้าไม่ได้
อืม น้อยอะ
ธนาคารเป็นไร
มันมีสมัครออนไลน์ไว้ไงเหมือนมันต้องมายืนยันตัวตนประมาณแบบเอาเอกสารไปยื่น ให้เบอร์ตัวกับชื่อเฮียอะไรก็ไม่รู้กูเลยปล่อยไม่ทำไม่งหรอก
แล้วมีเติมเอาอะไร
กูจะแต่งตัว
อ๋อคือจะเสริมสวย
เออเอ้าผ
เออู้
หญิงก็ต้องสมสวยดิ
โอเค ดูอย่างหนูดิแต่งชุดนี้
เฮ้ย
อยู่ยันชาติหน้าได้เลยอะชุดหนูอะชุดมันมีน้อยเลยไม่อยากใส่อะไรมากมาก
ก็คน คือแหละมันคือสิ่งที่กูต้องการมันไม่มีมันเป็น อะไรแบบ ด่าไม่ง ตอนนี้ใครก็เอาผมไม่อยู่
อืม
กูใส่หัวเป็นแครอทไม่ง ไม่มี Robux มึงจะพูดทำไม Robux ไม่มีมึงจะพูดทำไมพูดให้มันได้อะไรขึ้นมา โอ๊ย ปวดจิตปวดใจปวดแตก งั้นเราก็เลือกไว้ก่อนก็ได้เนาะเออเลือกไว้โอเคอันนี้น่ารักโอเค
เราต้องเลือกไว้เดี๋ยว
ดีนะไม่ได้เอาตังค์ใส่ไปเนี่ยถ้าเอาใส่ไปเยอะนะกู
งอม
งอมดีมันไม่มีบัตรATM ไงมันธนามันออนไลน์อ่ะเออ ออนไลน์ก็คือใช้ได้แค่แอปอ่ะ
ใช่
อืม โอ้โหย สามารถแดกไอ้บอสได้ทั้งตัวตอนเนี้ยจริง มันไปแล้วเหรอ
ยังไอ้บ้านี่ เออ
ไปไหนอะไม่ไปครับ
เออสามารถแดกไอ้บอสได้ทั้งตัวแล้ว
อย่ากำลังสร้างบ้านอยู่แป๊บนึง
บอสซ้ำบ้านอยู่
เรื่องบ้านอะไรวะ
เอา
กำลังตกแต่งสวน
โอ้จอก
เอ้าเอ้าดูดิดูดิดูดิ
ตื่นมาเห็นไอ้บอสอยู่ในซัมทาแต่เช้าเลย
เอ้าเอาคนมันขยันฟาร์ม
เอ้า
น่ะได้นั้นมา4,000อะย่าคิดดูเองขยันขนาดไหน แล้วในตัวน้องหนูอีก 4,000ไล่ตีบอสเอาไหม หาหาแบบ พูดถึงหาแบบเล่นดีกว่าว่ะ